การหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ทำให้พลอยได้สร้างนิสัยในการรักที่จะพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้ววันหนึ่งมันก็ทำให้พลอยรู้ว่าตัวเองชอบภาษาและวัฒนธรรมจีน พลอยเลยสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยการสมัครชิงทุน จนได้ทุนไปศึกษาต่อปริญญาตรีที่ประเทศจีนค่ะ ตอนเรียนอยู่ที่จีนก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของชีวิตพลอยมากค่ะ ได้สัมผัสกับภาษาแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศจีนจริงๆ ทำให้ได้ฝึกภาษาจากการใช้ชีวิตในแต่ละวัน และได้พบเจอกับผู้คนมากมายหลากหลาย ทำให้เกิดประโยชน์จากการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และตัวช่วยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีสมาธิในการเรียน นั่นก็คือการได้สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยแหละค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสวดได้ และการสวดนี้ยังเป็นประโยชน์ที่ช่วยทำให้พลอยสามารถฝึกท่องจำคำศัพท์ภาษาจีนที่ยากๆได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะการเรียนรู้ของคนเราไม่มีที่สิ้นสุด และเราก็สามารถเพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตัวเองได้ตลอดชีวิต ซึ่งการสวดธรรมจักรนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้พลอยรู้สึกมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ และจดจำอะไรได้ดีขึ้น พร้อมที่จะพัฒนาและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่เสมอค่ะ แล้วมาสวดธรรมจักรด้วยกันนะคะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตะ